สวัสดีค่ะ มื้อนี้เบญจมาสิพาไปกินอาหารอยู่ร้านแม่ดี้ ลูกสาวหล่า บ้านหนองขอน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ไปเบิ่งกันว่ามีหยังแซ่บๆท่าเราอยู่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ปิ๊ง นี่คือแม่ดี้ค่ะ เจ้าของร้านลูกสาวหล่าค่ะ เพิ่นเฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บเด้อค่ะ โดยเฉพาะอาหารอีสานค่ะ เพิ่นถนัดแรงค่ะ แนวกินนะคะร้านของเพิ่นมีเมนูเด็ดเลยค่ะ มีตำบักหุ่ง ลาบ ก้อย ต้มได้เบิดเลยเด้อค่ะ ทั้งปลา ทั้งหมู ทั้งเนื้อ มื้อนี้อีแม่เพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาป่าไว้ท่าค่ะ เฮ็ดน้ำเดียวว่าซั้น เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ค่ะ มาเบิ่ง เมนูต่อมามื้อนี้ก็คือก้อยหมูค่ะ ก่อนอื่นอีแม่เพิ่นก็ย่างก่อน แล้วก็เอามาก้อยจ้า ตอนนี้ขอบอกเลยว่าหอมย่างหมู หิวข้าวแล้วพี่น้อง
<chuckles> เต้นใส่นำจั่งแซ่บ <chuckles> นี่ ลีลาไหมคะ เออ ม่วน <chuckles> เออ นี่ <chuckles>
อีแม่เพิ่นเป็นคนอารมณ์ดี เฮ็ดให้กับข้าวก็ออกมาแซ่บหลายค่ะ มากินข้าวร้านนี้ปานว่าเป็นพี่เป็นน้องกันค่ะ เพิ่นบริการดีดี ประทับใจ แม่เลาก็เฮ็ดเป็นกันเอง แม่เพิ่นเว้าว่าอยู่กับยาย ยายก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บ แม่เพิ่นก็จำมา เห็นยายเฮ็ดตั้งแต่น้อยจ้า
แต่อาหารลาวเป็น
อานี่แหละ
<laughs> อยู่กับแม่ใหญ่เฒ่ามาแต่น้อยๆแต่เด็ก
ท่าตำบักหุ่งซะก่อนจ้า นี่น้องชายเพิ่น เพิ่นมาช่วยเฮ็ดกับข้าว ช่วยเสิร์ฟคือกันค่ะ อีกนิดเดียวสิได้กินแล้ว สิได้กินแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ปะ ไปกินข้าวนำกันจ้า บัดทีนี้ เมนูอาหารก็เป็นไปตามฤดูกาลเนาะจ้าเนาะ อันไหนหายากหาง่าย มื้อนี้ก็มีหมูย่าง มีลาบหมู มีตำบักหุ่งขาดบ่ได้เลยจ้ะ มีข้าวปุ้นแล้วก็มีปลาจุ่มพร้อมนี่ ทีเด็ดเลยมื้อนี้ แม่เลาได้ปลาโดมา เอามาเฮ็ดปลาจุ่มสู่กินจ้า ขอโตไปกินก่อนค่ะ ฝากร้านลูกสาวหล่าอีแม่ แม่ดี้ หนองขอน อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีไว้นำเด้อจ้า รับรองว่ามานี่บ่ผิดหวัง